จังหวัดมุกดาหารจัดทำโครงการจิตอาสาเตรียมการรับมือกับสถานการณ์อุทกภัย วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกานายวีระชัย นาคมาศ ผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารได้ลงพื้นที่ตำบลพังแดง อำเภอดงหลวง เพื่อติดตามและตรวจเยี่ยมโครงการจิตอาสาเตรียมรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำในพื้นที่ตำบลพังแดง อำเภอดงหลวง โดยมีนายอภิชัย จำปานิน ผู้เชี่ยวชาญจากผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณภัยจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ด นายสุนทร ปตุรี ผู้ในการส่วนสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัย และนายพิรมเทพคำราม ผู้แทนจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดมุกดาหาร ร่วมในโครงการครั้งนี้ และเนื่องจากวันนี้มีฝนตกลงมาในเขตพื้นที่ตำบล พังแดงและตำบลกกตูมทำให้ปริมาณน้ำในลำห้วยบางทรายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและมีประชาชนติดอยู่อีกฝั่งหนึ่งของลำห้วย ผู้ว่าการจังหวัดก็ได้มีการสั่งการให้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จัดเรือท้องแบนและเครื่องยนต์เพื่อรับและอพยพชาวบ้านที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งกลับเข้าพื้นที่อย่างปลอดภัย ก่อนที่จะดำเนินการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำบริเวณดังกล่าว ห้วยบางทรายมีถิ่นกำเนิดในเขตพื้นที่ ตำบลกกตูมและไหลลงมาสู่พื้นที่ตำบลพังแดงมีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและก็สามารถลดลงในเวลารวดเร็วเช่นเดียวกัน ในเวลาต่อมา เมื่อระดับน้ำลดลงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพังแดงนายจิตรกรรมเชื้อคำพศได้นำชาวบ้านและจิตอาสาพร้อมได้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนคร สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหารและเจ้าหน้าที่จากอำเภอดงหลวงร่วมกัน กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำและทำความสะอาดบริเวณสะพานดังกล่าวเมื่อปริมาณน้ำลดลงทำให้น้ำไหลได้อย่างสะดวกและสะพานยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ และประชาชนในพื้นที่สามารถสัญจรไปมาได้อีกครั้งหนึ่ง กิติชาญผู้ประเสริฐถ่ายภาพ พิรมเทพคำราม ทีมข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหารรายงานจากพื้นที่ตำบลพังแดง อำเภอดงหลวง